สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TCG PlayGround channel การ์ดเกมกาวที่คนเล่นไม่กาวครับ วันนี้คลิปด่วนคลิปอันตรายครับผมเราต้องรีบทำนะเนื่องจากว่าช่องไม่มีคลิปลงแล้ว
เย้
นะครับ
หมดแล้วจริง
อ่ะวันนี้ก็ต้องทำงานกันอย่างเร่งรีบครับ ก็เป็นอุรานอสกับคูคู
ๆอู้
อ่ะโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ คนตัดต่อเขาจะได้รีบทำเอาเลย
โอเค
ตัดเพราะฉะนั้นเวลาผมเจอ deck สีม่วงผมจะมีวิธีการตัดคือ top deck ลงล่างครับ
ไม่ทำก็ไม่ทำ
ไม่ได้ครับ จัดครับ
ไม่ทำครับ
จัดครับ Final Cut เขาไม่ยอมทำ
เออแหว
<laughs>
แย่มาก
โอ้ยอย่างนี้นะ เวลาเวลาใช้จริงก็คือแบบถ้าเขาไม่ทำก็เรียกจัด Final Cut ไม่ต้องไปเถียงกับเขาเขามีสิทธิ์
อะไร ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ ผมไม่เห็น
เขาเออเขาเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ทำนะเว้ย
คืออะไรกูไม่รู้นะเว้ย
เออเขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์นะครับ
เฮ้ยไปเตาเดี๋ยวความเร็วหนึ่ง
หนึ่ง
แหว
ห้าเร็วกว่าหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยเลขหลักเดียวกูยังแพ้เลยอันนี้มันแพ้แล้วนะ
ฉันเริ่มก่อนก็ได้ มือนี้มันอะไรกัน
ใช่มือนี้มาอะไรกัน
จับ ยู เอ มาการ์ดแม่งเล็กลงแบบโอ้ยเยอะอยากตาย
เอ้ยอะไรกัน
นี่มันมือบ้าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแกบอกขึ้นมือแรกจริงๆอืมรู้ได้ไง
เฮ้ยคุณก็ขึ้นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เม็ดเดียว
โอ้โห
อุบาท ขายเด็ก
เฮ้ย
เบอร์เซฟผ่านเลย อุบาทจริงๆ
แหว เฮ้ยสองเม็ดเว้ยนี่ขึ้นมือด้วย
แล้วแกนวอลก็ต้องไปเลยนะ
มือเพิ่ม
เพิ่มไปเถอะ
โอเคแกนวอล์กหน
เฮ้ย เดี๋ยววอลก็ secret อ่ะ
เอาก็ซีเข็ดอ่ะแหว
เฮ้ยแว แวได้แล้วสองลง
เฮ้ยตัวอะไร
ไฮโวบังเคิล
แลกแลกดีสมา
แลบบี้สมาย ลงแลบบี้สมายตัวหนึ่งไหนตีสิตี
เฮ้ยตีเหรอตีเหรอ
ตีเอาเขาเขาบอกสอง
เออ
เทคอุรานอสครับเขาบอกเอ่อเผ่า นภารังสรรค์ตีกินโชตีครับอ่าเขาบอกสองใจหนึ่งกระตุกเบิร์ด
อ๋อจ่ายจ่ายหนึ่งเลยปกติ
ใจหนึ่งกระตุกเบิร์ดใช่
อู้
ขุด ขุดกินโชเอาอะไรดีจากนั้นนี่ครับจากนั้นเชิญ
แหว
อืมหมดแล้วแฟดไหม
แฟต
แฟดมา
จ่ายสองบวกสองเขาขอหนึ่งเม็ดตีเสริมด้วย
ไม่นะ ครับหนึ่งแต้ม
อ่ารับครับ
เป็นเซฟผ่านเลย
เอาอีกแล้วเหรอได้เวลานับของอีกแล้วสินะ
อืม เฮ้ยหยุดดิ
รู้ใช่ไหมว่าการนับของแปลว่าอะไร
หยุดดิ
จ่ายห
เออ
ลงขอชาร์จ
ก็ชาร์จจบ
อัญเชิญคอเจ็ด
อืมอืม ไอโฮ
ลงขอชาร์จ ให้โฮ หนึ่งเม็ด reserve ให้หน่อยแล้วก็จั่วหนึ่ง
อืม
ลงใส่ด้วยโซคอครับผม
อืม
ขอชาร์จ
อืม
enter จั่วหนึ่ง
อืม
ถ้ามีคู่เข่าจะได้บวกหนึ่งเข่า
บนหนึ่งครับอืม
enter เพิ่มมือ
เออ มีเบิร์ดไหมเนี่ย
ส่งโซคอไปเข้า area
อืมจอ
อ่าเพิ่มสองสองเม็ด
ขอเยอะจริง
เนี่ยนักโกลซีนักโกลซีอีกใบหนึ่ง
อืม
ทางซ้าย งูเผ่าใหม่
อืม นานี่นาเซเต
ไม่คอกูเยอะจังวะ สามเริ่มหลังได้สี่ เก็บ life เป็นหนึ่ง boost มาสอง มันเยอะจังอะ
บูทีละสอง เปิดสาม
มันเยอะแปลก
เอาเบิร์ด
ๆสี่
เบิร์ดอะไรก็ได้ด้วย
เก็บ life
เบิร์ดอะไรก็ได้กันเหรอเบิร์ดอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
เก็บ life ลงมาหนึ่งต้องมีสองเม็ดมาจากไหน
โกงอะไรผม
นั่นน่ะสิ
โกงอะไรผมหยุดนะ
ชิบหายแล้ว คอมันเยอะแปลกๆนะ
หายไปไหนสองเมตรมาจากไหนสองเมตร
นั่นดิ
บวกหรือเปล่า
นี่ไงเข้า
แรมแค่สอง
turn สี่เข้า turn สองครั้ง
อืม
ถูกไหมไฮโฮหนึ่งครั้ง
แรม ให้หนึ่งครั้ง
แล้วก็ boost มาสอง
อืม
มาจากไหนอีกหนึ่ง
ก็คือมันเม็ดหนึ่ง
ไลท์หรือเปล่า
ไลท์หนึ่ง
เข้า turn สองครั้งเก็บ life หนึ่งครั้ง boost อ๋อใช่
จบ
เชียดโดทำไมมันเยอะขนาดนี้ ไอ้เหี้ยก็ไม่เคยเล่นคอเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
แอคแท็กสเต็ป ตีโลกสอง
ทำอะไรหรือไม่
ไม่อยากไม่ค่อยอยากจะกระตก
อืมแปดหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนอยู่ดิ
ไอ้เจ็ดปอยแปดเหรอแปดเหรอ
กระตุกจิตกระชากใจ
กระชากใจ
เบิร์สกระตุกจิตกระชากใจโดยแอสเซนโซ
ลังเลละสิ
นี่ไปก่อน
ลับบิสมา
เอาขุดแลปปี้สมายขึ้นมา แฟดไหม
แฟดสิไหนสอง
อืม
หนึ่งเป็นรีเสิร์ฟให้หน่อย
บัตซบ
แฟดหรือเปล่า
แฟดครับสามเมตร
เฮ้ยทำอะไร
คอนแทคฟิลสามเอาเบิร์ดไปเซต
อืม
โจทย์ใต้กองหนึ่งใบ
ไอ้ยา จวดคืนได้ด้วย
ใช่
โอ้โหมีจัว เฮ้ยได้เวลาแฟดละไปสองขอหนึ่งเม็ดให้หน่อย
เอาละ
โอ้เว หนักจริงๆ จัดครับ ห้า
ไก่กูอยู่ไหนเนี่ย
ขอชาร์จ
เขามีไก่มาแล้ว
โอ้จัวไม่ใช่โว้ย
อ๋อเหมือนชัดเลยเหมือนเลยเนี่ย
Enter เพิ่มมือ
เออ
เพิ่มมือด้วย
ไม่ ไม่มี
นี่โถ่เอ้ย
อืม
ทำเมก
อืม
โอ้โหไก่
เฮ้ยทำไมวันนี้แบบรั่วจังเลยอ่ะ
ทิ้งอ่ะทิ้งขว้าง
ใช้แล้วอืม
นะครับ
ทำไมวันนี้คุณรั่วจังเลยครับ
เอาใหม่แล้วนี่ สามสี่ห้า แล้วลงหก
อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ๆก็รวยไงตื่นคิงเงี้ยอยู่ดีก็รวย
เออ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนใช่ไหม
ไหม
ไม่
ไม่โดนใช่ไหม
ไฮโฮก็โจทย์ครับ เจมหนึ่ง
ไม่แฟร์
ไม่แฟร์
เจ็บ
เปิดปล่อย
ทำซิ เอ
อืม
จิกโก
อของแพงอะ
ไปเด็ก
อยากจูใต้เด็กจังเลยผ่านแล้ว
เดี๋ยวจั่วให้
เอ้ยให้ผมจูดิ
อ๋อเหรอ น่าเสียดายจังเลยฉันไม่มีเบิร์ด ฉันไม่มีตัวล่างเบิร์ด คอชา ให้สเต็ปครับเอ้ยลงมาจวนหนึ่งก่อน
โอเค
อ๋อ เพื่อแผนการยิ่งใหญ่ของ Uranus เราต้องตี เข้าบวกสอง ใจหนึ่งครับเลย
แบบโอ้ย
เอาคอวางที่สปิริตครับแล้วก็
โอ้โหยกระชากใจอีกแล้ว
ลง คอชาร์จสาม
โอ้ย
เชิญ
เล่นซะหน่อยอ่ะ
อืม
เขาถึงเจ็ดแล้วกัดเลือดครับผมเพื่อนเชิญ
อืม
เลือกได้ว่าจะให้ผมคอชาร์จก่อนหรือใช้เทคก่อน
ใช้เทคก่อน
ใช้เทคก่อนผมถอดทุกตัวให้เหลือตัวละเม็ดคอที่ถอดจะไปแทสนะ
ฮะ
คอที่ถอดจะไปแทสนะ
แทบอย่างนั้นหรือ
เออให้เหลือตัวละเม็ด
อืม
แล้วก็มาชาร์จครับ
เฮ้ยมันตัวงูอุบาทตัวนั้นนี่หว่า
yes
อืม
จากบล็อกสี่สิบห้าพลัง
อืม
เจ็ดพัน
ผมหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
งั้นต่อ
เชิญครับ
ใช้เทคคาถาครับเบอร์เซ็นต์ เปิดตัวเด็กหนึ่งใบ
อ๋อแทนแกนเอ้ยแทน contact skill
ไม่ไม่แทนสั่งใช้เลยอืม
สั่งใช้เลยฟรี
ฟรี แต่ละครั้งเอาเลยครับ
ไม่แฟต
สามพัน
ที่ก็ถูกกันเท่าไหร่
เจพัง
เจ็ดพังเลยเหรอ พัง เฮ้ยไม่แฟต
หนึ่งใบ
ตีเปล่าแค่เธอ
ตีครับรออะไร
ไอ้ยา เฮ้ยไม่
อันตาโฮลีไลท์
ไม่แฟตเฉยๆนะ
ไม่เออบอกไว้ก่อนว่าอันตาโฮลีไลท์
ได้ ไม่แฟตใช่ไหม
ไม่แพ้ครับ
ล็อกหน่อย
อืม
เจ็คพัง
โดนบล็อกจวดใต้
เออมีอย่างนี้ด้วยเหรอ การตัดป้ายเด็กเลย
อืมทางนั้นทางนั้นแฟดก่อนไม่แฟดเนาะ
พันผมไม่แฟต ไม่แฟตไม่แฟต
อืม ตุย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 
โอ้
เบิร์ดออกครับ
เชิญครับ
คนนี้บวกหนึ่งคอให้อุรานอส แล้วก็จะลบหมื่นสองสองทีไม่มีอะไรช่างมัน
เยียบ อืม เอ้ย ดีนะยังไม่โดดอะไรอืมเชิญครับ ไม่ได้ห้ามจบหรืออะไร
ไม่มีอะไรเล่นเลยตอนนี้
นั่นแน่ โอ้ยเวลานี้อยากได้เมเจดจังเลยอ่ะ
ห้าสเต็ป ไหมตีตีมาเอ้ยมันถอดได้อยู่ดี
ใช่ตอนนี้ถอดได้หนึ่งเม็ด
อยู่นิ่งๆเลยผ่านแล้ว
อืมเอ้ย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
รู้ดีจริงฉันละเกลียดคนรู้ดีอย่างคุณจริงๆเลย
แน่นอน
อันนี้ก่อน ตัวหนึ่งก็ บวกหนึ่งเขา
อืม
เมื่อเขาเด้งคนนี้เด้งขึ้นมือ
อืม
ได้เวลาแล้ว สั่งครับ
อืม
มือกี่ใบ
ห้าใบ
เอ้ยเยอะจังเราอ่ะ
โอ้ยโดนลูกมือ
โอ้โห ได้เวลาแล้วพี่ใจ ไม่แทน ตีเอ้ย attack step ก่อนเข้า attack step คอร์สสปริตกับเน็กซัสบวกหนึ่ง
อืม ทำเลย อืม
คุ้ม สั่งตี
อืม
คนนี้จะบวก gem ตามผู้เข้าไปเก่าตอนนี้เป็นสอง gem เกมละครั้งสั่งทิ้งมือทั้งหมดครับผม
แล้วไม่จั่วเลย
แล้วก็จั่วตาม life ถ้าสามารถทิ้งได้หมด
กินได้หมดครับ
โอเคแสดง
จั่วสี่
จะจะจั่วตาม life อ่ะจั่วสี่ สอง gem
แฟดก่อน
เชิญครับ
ใช้ฟรีครับ
อืม
อ่าไม่มีลุกเนาะ
ไม่มี
มีไลท์ลงแพ้ไหมหรือว่า
ไม่มี สอง gem เฉยๆเลย แต่คอสสปริตบวกหนึ่งนะ
ก็วางสองเมตรใช่ป่ะล่ะเพิ่มหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เพื่อกันตาย ยังวิ่งอยู่สอง gem ครับไม่แฝงอะไรทั้งสิ้น
ใช่ จดมาคนละใบนะ
ไอ้ยา
อืม ของแต้ม
ของแต้มครับ
เดี๋ยวจะเปิด
เชิญครับ อีกแล้วเหรอ
ไปดิ
แหว มันเตะตอนไหนเตะตอนอยู่บน field หรือว่า ต้องลง field ก่อนนะ
ลงก่อน
ลงก่อน
อืมก็สี่เมตรอะ
ลิฟ field ขอใช้ซะหน่อย เสียงเม็ดไปแล้ว
อืม
โดนลงมา ขอสี่เม็ดเลยขอชาร์จหรือไม่
อืม
ขอทั้งหมดไป reserve เลย
อืม หลังเบิร์ดทำงาน
อืม เฮ้ย
ทำตี
อูแว อ๋อตีนะอ๋อ
อืมทำตีอยู่งั้นแหละ
ผ่าน
อืมแค่นั้นแหละ
<laughs> อะไรวะ
ไม่นะถ้าไม่ตายที่ใช้แก้มันไปซะแล้ว แย่แล้ว นี่มันจะพ่ายแพ้หรือเปล่า เปิดสาม
อืม
หยิบเบิร์ด
มีเบิร์ด
เขาแปดขึ้นหยิบเป็นโชว์
เฮ้ยยา เฮ้ย
แปดยังยังเกือบโกง
อันไหน
เกือบโกงเกือบโกงเกือบได้ถ่ายใหม่ ตัวนี้
ยิงไหลได้ไหม
เอามาจากไหนฟ้า
ยิงได้หรือเปล่า
อีกครับเขาบอกสอง
อืม คูดเหรอ
พูด
สวัสดีครับ
พูดก่อน
อืม
อืม อืม
ปั๊บ
สองแต้ม
โอ้โห สองแต้มเหรอสี่ช่าง เอาเหลือตัวละเมตร จ่ายหนึ่งเพิ่มขอให้ตายไปเลย
อืมครับ
เชิญครับ
จบกันดี วางเอาไว้ใช้
อืม
อืม
ลงมา
ฟัดหน่อย
อืม
คนนี้ก่อน คนที่หนึ่งถอดหนึ่งเม็ดให้หน่อย คนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
แต่
ตัดต่อเลย
ฟัดต่อ ถอดหนึ่งเม็ดให้หน่อย
สองคนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ไม่ได้แล้ว คนนี้ต้องจ่ายถึงสี่
ผมตัดต่อ
เชิญครับ
ใจสี่ถอดกี่เม็ด
เม็ดเดียว
เล่นอะไรที่พึ่งเหรอครับ
เก่ง
ยอ
มีเล่นได้เฉพาะสายซุส่วนเนี่ยกับเนี่ยน่าจะแยกต่างหาก
ไรอย่าเพิ่มคอชนะ
ว่าเอาเบิร์ดไปเซ็ต
อืม
อืม อืม
มันจะแปดแล้วนะ แปดนะ
อืมกดมา
เอ็กซี
โอ้เย็ดเค
ใส่เพิ่มไว้ด้วยนี่แน่
หาวิธีไหน
อาตาเอาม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 าผ่านผ่านผ่าน เย็ดเค
ดีเหมือนบีที่สอง
<laughs>
ลงมาก่อนเพื่อความเท่
อืม
ดีเท่าไหร่ลงมาให้หมด
อืม
Attack Step
อืม
ปื้อ
กี่แต้ม
หนึ่งแต้มไทโฮลุก
อืม
เจ็บหนึ่ง
ไม่แฟด
ไม่แฟด
หรือแฟดวะแฟดก่อน เอ็ด โดดใต้ อ๋อต้องเล่นแฟดแล้ว โลไหนโลสาม
เวลสาม
โลสาม
เวลสาม
แฟดต่อ
เชิญ
คนนี้โดนโดนทิ้งอืมไม่ได้จดใต้นะ
อืม
คนนี้บอกว่าเมื่อโดนเซตทับอะสั่งใช้การเบอร์ทันที
โอเค
เอาคอที่กูระนอนหนึ่งเม็ด
เอ๊ะอ๋อโอเค
อยู่นี่อยู่นี่
ได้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  อ่า
ลบหมื่นสองสองที
ได้หมื่นสามหมื่นหก
แล้วก็
คนนี้เหรอเดี๋ยวคนนี้โดดมาใหม่นะ
อืม
ถ้าลิฟฟิลโดดใหม่นะ
ฟังเท่าไหร่หมื่นสาม
หมื่นสาม
อืม
กินคนไหน
ก็เอานี่มา อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เมื่อเบิร์ดทำงาน
อะไรวะเนี่ย
ห้ามตีห้ามตี
อีกแล้วเหรอ
นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอืม
อะไรวะ ผ่านตีไปแล้ว
กดเทคในเมนเซตจดอืมเซตจดใต้ แต่กระทานะมันเป็นเทคแฟตไม่มีสเต็ป
โอ้
มันน่าจะมียิงไลท์
เนี่ยแหละตัวยิงไล่
ถอดหนึ่งเมตรถอดหนึ่งเมตร
ใช่ ดิวิชั่นไปแล้วสองใบหมดแล้ว
ใบเรื่องมึงแล้วล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อีเจม
ห้ามบอก
ฮะ
ห้ามบอก
อีเจม
เดี๋ยวก่อนใจเย็นตามเทคก่อน อัญเชิญไก่
อูแว ไก่ไก่
ไก่พี่ไก่ไก่
ทำไมนะพี่ไก่ไก่
ว่าเมื่อลงยิงรวมเอ่อทำลายสปิริตรวมเวลสี่ไทโฮหนึ่งจดใต้เด็กสองใบ คนนี้บอกว่าเมื่อเห็นเบิร์ดทำงานจะบวกหนึ่งซิมให้เกนโชนเกนโชหนึ่งตัว
อืม อืม
เอาคนนี้ครับ มาเพราะบวกแค่ battle เดียวสองแต้ม ไก่บอกว่าถ้าลีฟฟิลเอาสองเมตรจาก Uranus
อ่า
ไปวอยเพื่อคงสภาพเดิมคนละครั้ง
โอเค จะเลือกไหม จะเลือก เรียกหน่อย
ทำไร
สองเม็ดสองเม็ดรีเซิร์ฟให้หน่อย
อืม
ข้าม ถอดเม็ดหนึ่งให้หน่อย ถอดอีกเม็ดหนึ่งให้หน่อย
อืม
ฮิว หมดละ
นี่นี่
ใช่
มีอะไรอีกไหม
ไม่มี แต่ถ้าเคลียร์แล้วก็ผมก็จะโดดกลับมาใหม่
ไม่เคลียร์หรอกครับไม่มีที่อะไรไปเคลียร์มึงแล้วครับตอนเนี้ย
เออ น่าจริงก็ตีมาดิ
ตีมีอะไร
มึงไม่มีเทคมาตีอย่างเดียว
อ๋อตี
เฮ้ยไม่แฟดเว้ย
เอาบวกสอง แปะให้หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว ไร
เป็นเกม
ไรถ้ายิงผมโตนะ
ห้ามบอก
อ้าว
เฉยๆ หนึ่งแต้ม
อ้าว
อืม มีอะไรไหม
เฮียแล้วไม่ไม่มี
เออไก่จิกแม่งเลยเขาบอกสอง
แหว
ห้ามบอก ขอบคุณครับ